ส่วนคุณพ่อคุณแม่ถ้าเผลอมาดู หรือถ้ามีพฤติกรรมคล้ายๆนี้อยู่อาจจะไม่ใช่เคสนี้ชอบตีลูกคุณพ่อคุณแม่ชอบคิดใช่ไหมครับว่าการตีคือการสั่งสอนรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีถ้าวันหนึ่งคุณพ่อคุณแม่แก่ตัวลงแล้วลูกพูดลูกสอนสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ไม่เข้าใจและคุณพ่อคุณแม่ไม่รับฟัง ลูกตีคืนได้ไหมครับ ผมถือเข็มขัดแล้วฟาดไปที่หลังได้ไหมครับผมพูดตลอดนะครับว่าใจเขาใจเราพ่อแม่ชอบคิดว่ากูเนี่ยมีพระคุณกูเนี่ยทำให้มึงเกิดมากูมีพระคุณกับมึงแน่นอนครับพ่อแม่เป็นพระในบ้านแต่ไม่ใช่ว่าพ่อแม่จะทำอะไรกับลูกก็ได้ลืมไปหรือเปล่าครับว่าลูกก็คนคนหนึ่งลืมไปหรือเปล่าครับถ้าเรื่องแค่นี้ผมพูดขนาดนี้แล้วยังไม่เก็ตยังไม่เข้าใจผมแนะนำว่าอย่ามีลูก ไปทำหมันครับนะครับไปทำหมันนะฮะสงสารเด็กที่เกิดมานะครับมีพ่อมีแม่แบบนี้